สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกท่านไปกินข้าวซอยกันค่ะ ข้าวซอยร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้านข้าวซอยของลุงประกิตนะคะ ตั้งอยู่ที่กาดก้อมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ข้าวซอยในตำนานกว่า 40 ปีนะคะ และที่สำคัญโด่งดังมากนะคะ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติรู้จักกันนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ใน Michelin Guide ด้วยนะ ได้ถึง 3 ปีซ้อนเลยค่ะ เป็นร้านที่แต่งแบบเรียบง่ายนะคะ แล้วที่สำคัญนะ ราคาก็ถูกด้วยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะเชฟทอมเคยมากินแล้วรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าฉันไม่ได้ถ่ายเนื่องจากว่าคนมันเยอะนะคะ วันนี้ก็เลยมากินอีกรอบนะคะ ซึ่งนางชอบมาก ก็เลยถือโอกาสถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกัน แล้วก็รีวิวข้าวซอยลุงประกิตด้วยนะคะ เผื่อใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่ แล้วอยากจะหาร้านแซ่บๆเนี่ยนะ ไปกินแนะนำข้าวซอยลุงประกิตนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนสุริยวงศ์นะคะ จับ GPS ง่ายมากค่ะ นะคะข้าวซอยลุงประกิตกาดก้อมนะคะ ต้องรอบัตรคิวนะ เพราะว่าคนเยอะมากเธอนะคะ มาทีไรเนี่ยคนแน่นตลอดนะคะ เพราะเราต้องเขียนชื่อในบัตรคิวแล้วก็เอาไปเสียบไว้ แล้วรอได้สักประมาณ20-30 นาทีนะคะ ตามแต่นะว่าลูกค้าเขาจะเยอะหรือเปล่านะคะ แล้วทีนี้เดี๋ยวเขาก็จะเรียกเรานะคะ เข้าไปนั่งตามคิวค่ะนี่ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ว่าคนแน่นมาก เธอดูสินะพอถึงคิวแล้วเนี่ยนะเขาก็จะเรียกให้เราเข้าไปนั่งเพื่อนๆเขาก็จะถามว่าเราอ่ะจะไปนั่งห้องแอร์หรือว่านั่งบริเวณแบบเรียบง่ายแบบบ้านๆนะคะ ถ้านั่งห้องแอร์เนี่ยก็จะคิดเพิ่มอีกหัวละ10 บาทนะคะ แต่จริงๆแล้วเพื่อนๆแนะนำนั่งแบบนั่งข้างนอกนั่งแบบลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านๆเนี่ยแหละ เพราะว่าการมาเชียงใหม่การมาเที่ยวแบบเนี้ยเธอ มันจะต้องอย่างเนี้ยนะมันถึงจะฟิน ร้านนี้นะคะบริการ ตักน้ำดื่มด้วยตัวเองนะคะ ก็จะมีแก้วน้ำนะคะวางแล้วก็น้ำแข็งนะคะแล้วคุณก็ไปหยิบน้ำในตู้มานะคะแล้วก็เรียกพนักงานมาเก็บตังค์ตอนจ่ายนะคะ ลุงประกิตก็จะอยู่ที่ร้านเนี่ยแหละเธอเดี๋ยวฉันจะถ่ายให้เธอดูนะคะ เป็นกันเองมากเพื่อนๆนะคะ แล้วที่สำคัญเธอข้าวซอยเนี่ยแซ่บมากคือแบบโอ๊ย มันอร่อยนะสำหรับใครที่ชอบข้าวซอยอ่ะเพื่อนๆอ่ะ นี่ค่ะ ราคานะราคาร้านนี้ถูกมากนะ60-70 บาทเองเธอไปหากินที่ไหนได้ ข้าวซอยไก่เนี่ยขึ้นชื่อแล้วมันไม่ใช่แค่มีแค่ข้าวซอยอย่างเดียวนะคะข้าวมันไก่รู้สึกก็มีด้วยนะคะ แต่เมนูที่โด่งดังของร้านลุงประกิตเนี่ยก็ต้องข้าวซอยค่ะ เพราะว่าเครื่องแกงเขาทำถึงจริงๆนะ นี่ ขอเล่าประวัติความเป็นมาของข้าวซอยก่อนนะคะคำว่าข้าวซอยเนี่ยนะเดิมมาจากภาษาจีนห่อนะคะ ก็หรือเสียวหมี่นะหมายถึงเส้นบะหมี่ที่ตัดด้วยมือนะคะ เป็นอาหารที่มาจากเส้นทางการค้าคาราวานจีนห่อนะคะ ที่เดินทางมาจากยูนาน 12 ปันนาเข้ามาในล้านนานะคะ ราวพุทธศตวรรษที่ 24-25 ประมาณ 150-200 ปีก่อนนั่นนะคะ พ่อค้าชาวจีนฮ่อที่เป็นมุสลิมนำสูตรบะหมี่แกงกะหรี่จากจีนและพม่าเข้ามาผสมผสานกับเครื่องแกงแบบอินเดียผ่านเส้นทางการค้าของเครื่องเทศเมนูนี้จึงเกิดการผสมผสานของวัฒนธรรม4ด้านนะคะวัฒนธรรมจีนก็คือบะหมี่นะคะพม่าก็คือแกงกะหรี่อินเดียเครื่องเทศแล้วก็วัฒนธรรมล้านนาน้ำพริกแกงแบบไทยเหนือเนี่ยแหละค่ะนะ ทำไมข้าวซอยถึงโด่งดังในจังหวัดเชียงใหม่นะคะเหตุผลเนี่ยเป็นเพราะว่านะคะเชียงใหม่เนี่ยนะเป็นเมืองการค้าและ ชุมชนชาวจีน
You have
ฮ่อ
oh, that's I have first.
ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นมีพ่อค้าชาวจีนฮ่อนะคะมุสลิมยู
Mm.
นานเข้ามาตั้งรกรากที่กาดก้อมและบ้านหอจังหวัดเชียงใหม่นะคะชุมชนเหล่านี้เนี่ยจึงเปิดร้านอาหารตามสูตรบ้านเกิดจนข้าวซอยฮ่อกลายเป็นเมนูประจำถิ่นนะคะและต่อมาก็ได้มีการปรับเปลี่ยนปรับแปลง
Abby, look at me.
รสนะคะให้เป็นรสชาติ
You want more chili?
แบบล้าน
I think this is good.
นานะคะเดิมข้าวซอยจีนฮ่อจะเผ็ด
Mm.
และจะใส่เครื่องเทศแรงแต่คนล้านนาเนี่ยเอามาปรับรสให้นุ่มนวลขึ้นโดยใช้พริกแกงแบบเหนือนะคะใส่น้ำกะทิโรยด้วยเครื่องเคียงนะคะมีหอมแดงมีเครื่องเคียงต่างๆเนี่ยนะจนกลายมา
Mm.
เป็นข้าวซอยแบบเหนือที่กลมกล่อมแล้วก็กินง่ายนะคะที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยนะแล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเชียงใหม่ยังเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีอิทธิพลทางวัฒนธรรมเชียงใหม่จึงเป็นศูนย์กลางนะคะของภาคเหนือมานานและมีการแลกเปลี่ยนกับพม่าลาวจีนเมื่อมีนักเดินทางและนักศึกษาเข้ามาข้าวซอยจึงกลายเป็นอาหารที่ต้องลองของทุกคนนะคะแล้วต่อมาเนี่ยก็มีร้านโด่งดังมากมายนะคะแล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือร้านข้าวซอยลุงประกิตที่กาดก้อมที่เรามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะนี่อร่อยมาก นะเพื่อนๆนั่นแหละ แล้วเพื่อนๆร้านข้าวซอยเนี่ยนะ เธอจับ GPS มาง่ายมากคุณลุงอยู่ที่ร้านค่ะนะคะเดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนๆให้ดูนะ เธอแล้วข้าวซอยเนี่ยที่เป็นที่โด่งดังระดับโลกเนี่ยนะเพราะว่า มีอยู่ใน Michelin Guide นะคะแล้วก็พวกรายการต่างๆที่ชาวต่างชาติได้มาถ่ายทำนะคะเราก็จนโด่งดังไปทั่วโลกนะคะใครมาเชียงใหม่เขาต้องรู้จักข้าวซอยข้าวซอยนะ
อร่อยไหม ไม่เผ็ดไม่อร่อยโอเค
เพื่อนๆนี่ข้าว นี่ สามีบอกว่าฟินมากค่ะเพื่อนๆคือเราใส่พริกเพิ่มได้นะนี่ดูรูปคนดังอย่างคุณ ยูทูบเบอร์ชื่อดังก็เคยมากินร้านนี้นะคะเชฟทอมนางชอบดูค่ะ นี่ดิฉันก็ชี้ให้ดูนี่ลุงประกิตอยู่ด้านหลังเข้าไปทักสิ <laughs> เข้าไปชมลุงว่าข้าวซอยอร่อย นี่เห็นไหมคุณลุงนั่งอยู่ด้านหลังเธอ คุณลุงน่ารักมากคุณลุงเป็นกันเองมากเพื่อนๆนะ คนมากินที่เนี่ยพอกินเสร็จแล้วเขาจะรีบลุกรีบไปรีบมานะคะไม่ต้องกังวลว่าจะรอคิวนานใครจะมาแช่กันนานคือเขามาเพื่อหาประสบการณ์ถูกปะแล้วหนึ่งในนั้นก็คือประสบการณ์จากข้าวซอยลุงประกิตก็คือประสบการณ์มาเชียงใหม่นี่มีพริกแกงขายด้วยค่ะนะคะก็ขีดละ30 บาทค่ะเขาใส่เป็นถุงแพ็คมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่เชฟทอมก็บอกลุงประกิตว่า ข้าวซอยอร่อยมาก นี่ค่ะคุณลุงคุณนั่งนับเงินนะคะใส่เป็นตะกร้าตะกร้าเลยนะเป็นเข่ง <laughs> ก็รับเงินทอนค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆนะอิ่มแน่นมากเธอ เราสั่งเป็นพิเศษนะคะข้าวซอยไก่จานละ70 บาทถูกมาก ในปัจจุบันอย่างนี้จะไปหาข้าวซอยราคาถูกกว่านี้ที่ไหน เธอมันถูกมากแล้วอร่อยนะคะเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่าเพื่อนๆวันนี้ก็ อิ่มแน่นเลยค่ะแล้วยังมีอีกหลายเมนูนะคะเมนูของจังหวัดเชียงใหม่แต่วันนี้พาเพื่อนๆมาดูข้าวซอยกันนะโอเค อร่อยแล้วเผ็ดอร่อย คือซื้อกลับอังกฤษ so we got our curry paste show in the video ถุงละ30 บาทค่ะ มาตะกี้ก็ได้เจอลุงประกิตแล้ว the owner <laughs> So lots of celebrity come here baby even Thai celebrity เชฟทอมนางหาของนางนะ ชื่อ อร่อยมากค่ะ ข้าวแกงลุงประกิต พอกินข้าวซอยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราก็ขับรถวนนะคะชมบรรยากาศเพลินๆของ คูเมืองเชียงใหม่นะคะเพื่อนๆนี่วันนี้นะคะก็มาชมบรรยากาศของ ที่เขาจะเตรียมจัดงานนะคะหรือว่าจัดแล้วเนี่ยแหละในเทศกาลลอยกระทงยี่เป่งของจังหวัดเชียงใหม่นะคะเพื่อนๆแต่ว่าดึกๆเนี่ยฉัน วนก่อนฉันก็ไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆได้ดูนะคะเพราะว่าไม่ได้มีฟีลอยากจะออกมาดึกๆนะคะด้วยความที่แบบว่า เรา นะไม่ค่อยสบายด้วยนะคะก็เลยอยากจะพักผ่อนนะนี่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่านี่เห็นไหมว่ามีชาวต่างชาติแต่งตัวชุดไทยสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ นะไม่ว่าจะเป็น ฝรั่งก็มีนะคะชาวญี่ปุ่นชาวเอเชียนเกาหลีก็มีค่ะนะคะความสวยงามนะคะซอฟต์พาวเวอร์ของชุดไทยกับวัฒนธรรมไทยนะคะถือว่าเป็นอะไรที่วิเศษมากเลยนะคะนี่อยู่ตรงนี่น่าจะประตูท่าแพนะคะตรงนี้เพื่อนๆนะคะ สวยมากเพื่อนๆ อีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญนะคะ แนะนำสำหรับนักท่องเที่ยวเธอ มันก็คนละ feel กันนะคะ กับกรุงเทพแล้วก็เชียงใหม่นะคะ เชียงใหม่มันจะมีอะไรที่เป็นธรรมชาตินะคะ มีกิจกรรมให้ทำที่เกี่ยวกับทั้งธรรมชาติทั้งในเมืองนะคะ มี option มากมายหลากหลายนะคะ แต่ถ้าใครชอบ feel กรุงเทพเนี่ยมันก็อีก feel หนึ่งนะเพื่อนๆนี่ นะแต่วันนี้ก็ทริปนี้เราพามาเที่ยวเชียงใหม่ไง ก็พาเพื่อนๆเก็บบรรยากาศชมบรรยากาศพร้อมๆกันเนี่ยแหละนะคะ กับการมาเที่ยวเชียงใหม่ของครอบครัวลูกคุณหนูยูเคนะคะ นี่เพื่อนๆดูสิ สวยงามค่ะ ตอนกลางคืนนะคะ เขาจะมีไฟนะคะ ซุ้มไฟตกแต่ง มีการ ผสมผสานนะคะ ระหว่าง วัฒนธรรมร่วมสมัยนะคะ ความเป็นสากลกับวัฒนธรรมล้านนาเข้าด้วยกันในปีนี้เนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะคะ มันคือการต่อยอด ของศิลปะนะคะ เพื่อนๆของวัฒนธรรม นะ ดู สวยค่ะนะคะ ก็ อีกประสบการณ์หนึ่งนะคะของพวกเรานะคะ กับการมาเที่ยวเชียงใหม่กันทั้งครอบครัวนะคะ เราก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ได้พาพ่อสามีได้พาสามีมาชมนะคะ ทางภาคเหนือบ้านเรานะคะ ว่า มีสถานที่อะไรน่าเที่ยวบ้างนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยนะพอเราได้เปิดอีกหนึ่งมุมมองให้เขาได้เห็นในวัฒนธรรมไทยเนี่ย สำหรับเราคนไทยแล้วรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากนะคะ นี่แหละเพื่อนๆ โอเค วันนี้เทปนี้ชำ ไปแล้วค่ะนะคะ ก็พาเพื่อนๆขับรถไปนั่งชมเรื่อยๆพร้อมๆกันนะคะ ขับรถไปชมไปเพลินไปนะคะ นี่แหละค่ะ คือตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ไปแล้วค่ะ โชคดีแล้วก็สวัสดีค่ะ Don't forget นะคะ to subscribe our channel ลูกคุณหนู UK บ๊ายบายค่ะ